ครับสวัสดีครับ FC แฟนช่องแฟนคลับทุกๆคนครับผม ครับ มายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม มาดูกันนะครับผมแนวทาง ของรัฐบาลไทยวันนี้ มีของดีๆเด็ดๆมาฝาก FC กันนะครับผม มีของดีๆมาฝากกัน กับแนวทาง หวยวันนี้พี่น้องซี่ครับผม ของงวดประจำวันที่1นะครับผมวันที่1ธันวาคม นะครับผม2565ครับผม งวดประจำวันที่1ธันวาคม2565กันนะครับ วันนี้ มาดูกันนะครับว่า ท่านที่ชอบ หรือ เลขล็อกเลขเด็ดยังไงมาดูกันนะครับวันนี้ แอดจะมีข่าวดีๆมาบอกกันนะพี่น้อง FC ครับผม วันนี้จะให้ว่า เลขเด็ดเลขล็อก เลขล็อกเลขเด็ดกันพี่น้อง FC ครับผม หวยเด็ด นะครับผม นะครับผมหวยเด็ด หวยล็อกกันมาดูกันนะครับว่า หวยเด็ดหวยล็อกกันวันนี้ ท่านที่ชอบ มาล็อกกันนะพี่น้องซี่ครับผม นะครับผมว่ามาดูกันนะครับว่า ของงวดประจำวันที่1 ธันวาคม 2565 กันนะครับผม ว่ามาตัวไหนกันท่านที่ชอบที่ยังไม่มีตัวที่จะ เอาไปซื้อสลากกินแบ่งกันมาดูกันที่นี่ มีที่นี่ที่เดียวให้พี่น้องชมครับผม แอดจะจัดให้กันหนักๆกันไปเลย นะครับผมจัดให้หนักให้น่วมกันไปเลย มาดูกันนะครับผม นะครับผมจะไม่มี วิ่งนะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้อง FC กันเอาไปบน บนล่างกันเลยนะครับพี่น้อง บนล่างกันไปเลย ทีนี้มาดูกันนะครับว่าเลข หวยเด็ดหวยล็อกกัน จะมาในรูปแบบใด เอา FC ครับผมจะขอแจ้งกันทีหนึ่งได้พี่น้องพี่ครับผม ว่า ของงวดวันที่1 ธันวาคม 2565 นี้เป็นหวยสัญจรได้พี่น้องพี่ครับผม ออกอยู่ที่จังหวัดลำปางหรือเชียงใหม่เชียงใหม่บ่พี่น้องผู้ชมครับผม มาดูกันนะครับผม ออกอยู่ที่ต่างจังหวัดนะพี่น้องพี่ครับผมเป็นหวยสัญจรที่ทางภาคเหนือเจ้านะพี่น้องชมครับผม หวยงวดนี้ จะพลิกล็อก อย่างไรหรือจะมาตัวไหน ให้พี่น้อง FC เข้ามาดูหวยล็อก หวยเด็ดหวยล็อกกัน พี่น้อง FC ครับผมจะเน้นให้กันเลยทีเดียวพี่น้องเอามาเบิ่งกันพี่น้อง มาดูกันนะครับผม ว่ามีตัวไหนกันบ้างนะครับ57 27 53 05ครับผม นี่ครับ FC 57 27 53 05นะครับผม นี่มาดูกันนะครับว่า เป็นบนล่างได้พี่น้อง FC ครับผมบนล่าง ยังมีอีกพี่น้อง FC ครับผม วันนี้แอดจะให้ไป8คู่ นะครับพี่น้อง8คู่กัน ให้ FC เอาไปจับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน ถ้าชอบตัวไหนกันนะพี่น้อง หรือจะจัดหมดเลยก็ได้นะพี่น้อง FC ครับผม3 6 3 8นะครับผม2 9 9 7นี่ครับพี่น้อง FC ครับผม เอาไปกันหนักๆกันเลยพี่น้อง นะครับผม ทั้งหมดจะมีอยู่8คู่คือหวยล็อก หวยเด็ดนะพี่น้อง FC ครับผม ท่านผู้ชมเห็นบ่ครับพี่น้อง คงจะเห็นกันตั้งให้ตรงๆกันนิดนึงนะครับพี่น้อง FC นี่ครับผม ฉะนั้นแล้วก็ ให้พี่น้อง FC แคปหน้าจอไว้พี่น้อง FC ครับผม ของงวดประจำวันที่1 ธันวาคม 2565 กับ หวยเด็ดหวยล็อกพี่น้องชม คือเลขเด็ดเลขล็อกนะพี่น้องนะ จะทำ พูดให้ไพเราะหน่อยคือหวยเด็ดหวยล็อก ถ้าจะเลข ว่าเลขเด็ดเลขล็อกก็ได้นะพี่ชมเนาะ ครับพี่น้องนี่ครับผมแอดให้จัดกันไปเลย บนล่างนะครับเอาบนล่างกันไปพี่น้องชมเนาะ มี57 27 53 05นะครับผม36 38 29 97นะครับพี่น้องที่ FC ถ้าชอบตัวไหน ถ้าชอบ57ก็เอาไป ถ้าชอบ79ก็เอาไป ไม่ต้องเอาไปหมดก็ได้ให้พี่น้องตัดเอา ในใจของ FC ทุกท่านชอบตัวไหน ก็จัดเอาเลย ถ้าเป็นแอดจะจับเอาให้หมด บนล่างกันนะครับผม บนล่างกันเลยนะครับ ว่างวดนี้ มาดูกันนะครับว่าหวยเด็ด หวยชุดนี้มีที่มาที่ไป นะครับพี่น้อง FC ครับผมมีที่มาที่ไป นะครับผม ถ้าไม่มีที่มาแอดก็จะไม่มาเอาลงให้ นะครับผมผิดถูกจะว่ากัน นะครับผมเพราะว่าเป็นหวยสัญจร ออกต่างจังหวัดนะพี่น้องชม หวยสัญจรคือหวยเคลื่อนที่ นะครับพี่น้อง FC ครับผม ฉะนั้นแล้วก็ เอาไปวิเคราะห์ พิจารณาเบิง เด้อพี่น้อง FC ครับผม พิจารณาเบิงว่า ชอบไหม ถ้าชอบก็เอา ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม เป็นเพียงแนวทางกันเท่านั้นเด้อเลขล็อก เลขเด็ดเลขล็อกนะพี่น้องผู้ชมก็คือหวยเด็ดหวยล็อกมา แล้วครับผม ถามว่าแอดเน้นตัวไหน แอดจะถ้าในใจของแอดชอบนะพี่น้อง FC ครับผม ในใจของแอดชอบนี้ก็มีอยู่ที่ แอดจะติ๊กไว้ให้นะครับพี่น้อง แอดจะติ๊กไว้ให้ งวดนี้ นะครับผม แอดจะชอบกันอยู่ที่4ตัว นะครับพี่น้อง เพราะว่ามันชนสูตรของแอดพี่น้องส้มครับผม สูตรของแอด นะครับผม จุดแดงๆนั้นหมายถึงว่าอย่างไร FC ก็ เอาไป พิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง FC ครับผม แอดจะบอกตรงๆไม่ได้เพราะว่า บางท่านก็ชอบ บางท่านก็ไม่ชอบ ในชุดนี้ นะครับผม ฉะนั้นแล้วก็ แคปหน้าจอไว้ เอาไปหาซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับผม ชุดนี้เป็นชุด บนล่างหวยเด็ดหวยล็อกกันครับผม ขอให้โชคหมานกันเด้อครับวันที่1นะครับผมวันที่1ธันวาคม 2565 ขอให้โชคหมานอย่าเจ็บอย่าจน ขอให้ทุกคนรวยๆกันนะครับพี่น้อง ขอให้มีเงินมีทองไหลเงินไหลน่องทองไหลมา สู่ FC ทุกท่านขอให้ทุกท่านจงโชคดีกัน งวดประจำวันที่1ธันวาคม กับชุดหวยเด็ด หวยล็อกกับผม